สวัสดีครับพบกับเรื่องเล่าเกี่ยวกับอาชญากรรม การแหกคุก การประหารชีวิตที่เป็นเรื่องจริงในอดีตกับผมอีกแล้ว เด็กหญิงวิมลแซ่เอียวอายุ 12 ปี และเด็กชายวิรัตแซ่เอียวอายุ 14 ปี พี่ชายกำลังยืนรอรถเมล์ที่หน้าตลาดสดสามเสนเพื่อไปเก็บถุงพลาสติกที่ตลาดบางรัฐนำมาขายเป็นรายได้ช่วยเหลือครอบครัวของตนเองที่ยากจน มีชายหนุ่มสองคนขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนท้ายกันผ่านมา เมื่อเห็นเด็กทั้งสองคนยืนอยู่ จึงจอดรถประกบ แล้วแสดงตัวเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ ขอตรวจค้นตัวเด็กทั้งสอง โดยที่ชายทั้งคู่มีกลิ่นเหล้าโชยออกมา แต่ด้วยความเป็นเด็กประกอบกับความกลัวคำว่าตำรวจ จึงยอมให้ชายทั้งสองตรวจค้น ผลการตรวจค้นพบมีดบางสำหรับใช้กรีดถุงพลาสติกในตัวของเด็กหญิงวิมล ชายทั้งสองจึงควบคุมตัวเด็กหญิงวิมลขึ้นซ้อนรถจักรยานยนต์นำตัวไปสอดินแดง เพื่อแจ้งคดีในข้อหา พบอาวุธมีดในที่สาธารณะ โดยปล่อยเด็กวิรัตไว้ที่ป้ายรถเมล์เพราะตรวจค้นตัวไม่พบของผิดอะไร หลังจากเด็กหญิงวิมลถูกคุมตัวซ้อนรถจักรยานยนต์ไปแล้ว เด็กชายวิรัตจึงรีบกลับบ้านไปบอกแม่ เพื่อให้ไปช่วยเหลือเด็กหญิงวิมลที่โรงพัก แต่ไม่พบเด็กหญิงวิมลถูกนำตัวมาดำเนินคดีกับอย่างใด เมื่อตำรวจช่วยตรวจสอบตามโรงพักในเขตนครบาลก็ไม่พบว่ามีสน.ไหนจับกุมเด็กผู้หญิงที่พกมีดบางไปดำเนินคดีเลย ตามป้อมตำรวจทุกแห่งก็ไม่มี ตำรวจนครบาลได้แจ้งทุกสน.ให้ช่วยตรวจสอบกับตำรวจในสังกัด และช่วยสอดส่องมองหาเด็กหญิงวิมลตามลักษณะการแต่งกายล่าสุด แต่ก็ยังคงไม่พบข้อมูล เด็กหญิงวิมลได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ท่ามกลางความเป็นห่วงของครอบครัว เวลาประมาณ 7 นาฬิกา มีผู้พบศพใกล้สะพานข้างโรงปุ๋ยดินแดง จากการตรวจสอบพบว่าเป็นเด็กผู้หญิง สภาพศพถูกทารุณทางเพศในลักษณะโทรมหญิง ที่คอมีรอยเขียวช้ำ คล้ายถูกบีบ หน้าอกมีรอยถูกกัด สันนิษฐานในเบื้องต้นว่าถูกคนร้ายไม่ต่ำกว่า2คนรุมโทรมแล้วรัดคอฆ่าปิดปากก่อนนำมาทิ้ง ตำรวจนำตัวเด็กชายวิรัตและแม่มาดูศพ เนื่องจากมีลักษณะใกล้เคียงกับเด็กหญิงวิมลที่หายตัวไป เมื่อเด็กชายวิรัตและแม่เห็นศพดังกล่าว ก็ถึงกับต่อยโฮร้องไห้ด้วยความเสียใจ พร้อมกับยืนยันว่าศพคือเด็กหญิงวิมลที่ถูกชายสองคนอ้างตัวว่าเป็นตำรวจ พาซ้อนรถหายไป จากการสอบประคำเด็กชายวิรัตให้การว่าจำหน้าชายทั้งสองคนได้อย่างแม่นยำ ตำรวจจึงทำการสเก็ตภาพคนร้าย หลังได้ภาพคนร้ายมาแล้ว ตำรวจได้ออกสืบหาตัว จนพบชายสองคนที่มีหน้าตาคล้ายภาพนี้ได้ในเวลาอันรวดเร็ว จึงนำตัวมาที่โรงพัก แล้วให้เด็กชายวิรัตชี้ตัวผู้ต้องสงสัย โดยให้ยืนประกบกับคนอื่น ว่าเด็กชายวิรัตชี้ตัวได้ถูกต้องทั้งสองคน ตำรวจจึงควบคุมตัวทั้งสองไว้ในฐานะผู้ต้องหาคดีอุกฉกรรจ์ผลการสอบทั้งสองคนนี้ว่า นายสุรศักดิ์หฤต้อยขันแก้ว อายุ 24 ปี และนายกานุนสายรุงแก้ว อายุ 26 ปี ในเวลาต้นทั้งสองให้การปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมด ตำรวจนำตัวไปให้แผนกตรวจร่างกาย พบคราบอสุจิ และคราบเลือดที่กางเกงของผู้ต้องหา ที่ตัวพบร่องรอยขีดข่วน จึงเค้นสอบถึงสิ่งที่ตรวจพบ จนในที่สุดทั้งสองคนได้รับสารภาพว่าเป็นผู้รุมโทรมจริง แต่ไม่ได้มีเจตนาที่จะฆ่า เป็นการพลั้งมือจนทำให้ตายเท่านั้น ตำรวจนำตัวทั้งสองคนไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ และนำชี้ที่เกิดเหตุทุกจุด ท่ามกลางไทยมุ่งจำนวนมากที่ไปดูการทำแผน มีบางคนพยายามบุกเข้าไปทำร้ายผู้ต้องหา แต่ตำรวจได้ป้องกันเอาไว้ได้ เสียงสาปแช่ง และเสียงเรียกร้องให้ลงโทษประหารชีวิตคนร้ายบ้ากามคู่นี้ ดังระงมไปทั่ว เมื่อทำแผนเสร็จ จึงคุมตัวกลับไปขังไว้ที่สน.ดินแดง ตำรวจได้ทำสำนวนส่งมอบให้อัยการ เพื่อฟ้องร้องดำเนินคดีต่อนายสุรศักดิ์และนายการุณ ในข้อหารุมโทรมหญิง และฆ่าคนตายเพื่อปิดความผิดอื่นของตน ในสำนวนระบุว่ามีขนเพชรจำนวน 5 เส้น พบที่ตัวผู้เสียชีวิต ตรวจพิสูจน์แล้วต้องกับของผู้ต้องหาทั้งสอง โดยขออำนาจศาลฝากขังทั้งสองไว้ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร วันพุธที่ 10 พฤศจิกายน 2525 ทางเรือนจำได้นำตัวนายสุรศักดิ์และนายการุณไปฟังคำตัดสินคดีที่ศาลอาญากรุงเทพมหานคร โดยมีญาติของจำเลยทั้งสองคน และผู้สนใจในคดีนี้เข้าร่วมรับฟังนับร้อยคน ซึ่งศาลได้พิจารณาแล้วเห็นว่าจำเลยทั้งสองได้กระทำผิดตามฟ้องจริง
คำรับสารภาพของจำเลยไม่มีประโยชน์ต่อการพิจารณาคดี เพราะจำนนต่อพยานหลักฐานศาลจึงพิพากษาให้ประหารชีวิตทั้งสองคน หลังคำตัดสินของศาลแม่ของนายสุรศักดิ์ถึงกับร้องไห้โฮออกมาทันที เพราะไม่คิดว่าลูกของตนจะถูกตัดสินคดีหนักขนาดนี้ ทางเรือนจำพิเศษกรุงเทพได้ส่งตัวนส.สุรศักดิ์และนส.การุณไปกุมขังที่เรือนจำกลางบางขวาง ซึ่งสมัยนั้นเป็นเรือนจำเพียงแห่งเดียวที่รับโทษตั้งแต่ 30 ปีถึงตลอดชีวิตและโทษประหารชีวิต โดยกุมขังทั้งสองคนไว้ที่หมวดควบคุมนักโทษประหารแดนหนึ่งนส.สุรศักดิ์และนส.การุณได้ยื่นอุทธรณ์ต่อศาลเพื่อขอให้ศาลพิจารณาลดโทษ เนื่องจากทั้งสองคนได้ให้การรับสารภาพมาตั้งแต่ต้น จึงเป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาคดี สมควรได้รับการบรรเทาโทษให้เบาลงบ้าง วันที่ 6 มกราคม พ.ศ. 2526 ได้ทำการเบิกตัวนส.สุรศักดิ์และคส.การุณจากเรือนจำกลางบางขวาง ไปฟังคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ที่ศาลอาญากรุงเทพ โดยมีญาติของทั้งสองคนและประชาชนผู้สนใจการตัดสินคดีนี้ฟังนับร้อยคนเช่นเดิม เวลาประมาณ 9:30 น.ศาลอุทธรณ์ได้อ่านคำพิพากษา มีใจความในตอนท้ายว่าศาลอุทธรณ์ฟังข้อเท็จจริงได้ตามที่โจทก์ฟ้อง จึงมีปัญหาเพียงว่าการที่จำเลยรับสารภาพถือว่าเป็นการจำนนต่อหลักฐานหรือไม่ เพราะขณะเกิดเหตุไม่มีประจักษ์พยานรู้เห็นเหตุการณ์ มีแต่เพียงพยานแวดล้อมเท่านั้น แต่ศาลอุทธรณ์เห็นว่าคดีนี้เป็นคดีเกี่ยวกับความผิดทางเพศ เป็นการข่มขืนกระทำชำเรา ซึ่งต้องกระทำกันในที่ลับ มีผู้รู้เห็นเฉพาะผู้กระทำความผิด และผู้ถูกกระทำเท่านั้น แต่โจทก์ก็มีพยานแวดล้อมรู้เห็น โดยเฉพาะเด็กชายวิรัตพี่ชายของผู้ตาย ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ขณะน้องสาวถูกจับตัวไป และสามารถจำหน้าคนร้าย และบอกรูปร่างหน้าตาคนร้ายต่อพนักงานสอบสวน จนสามารถล่างออกมาเป็นรูปตามไปจับจำเลยได้ โดยเด็กชายวิรัตไปชี้ให้จับกุม ในชั้นแรกจำเลยให้การปฏิเสธ แต่หลังพนักงานสอบสวนได้หลักฐานเพิ่มเติม และผลการพิสูจน์คราบอสุจิของจำเลยทั้งสอง กับคราบโลหิตซึ่งเป็นหมู่เดียวกับผู้ตาย เมื่อจำนนต่อหลักฐาน จำเลยจึงรับสารภาพ ฟังได้ว่า พยานโจทก์รู้เห็นเหตุการณ์สืบต่อเนื่องเป็นลำดับ ถือมาได้ว่าข้อเท็จจริงได้จากการรับสารภาพของจำเลย จึงเป็นการรับสารภาพโดยจำนนต่อหลักฐาน จำเลยได้อ้างอิงเรื่องการร่วมประเวณี เป็นเหตุให้หญิงถึงแก่ความตาย โดยชายได้อ้างฎีกาเกี่ยวกับการร่วมประเวณี เป็นเหตุแก่ความตาย โดยชายมิมีเจตนา แต่ศาลอุทธรณ์เห็นว่าไม่เหมือนกัน เพราะจำเลยทั้งสองมีรูปร่างแข็งแรง ผู้ตายเป็นเด็กหญิง รูปร่างบอบบาง อายุไม่ถึง 13 ปี จำเลยทั้งสองผลัดกันข่มขืนกระทำชำเรา ผู้ตายร้องด้วยความเจ็บปวด จำเลยทั้งสองไม่ยอมฟังเสียงร้องแม้แต่น้อย และไม่ยับยั้งห้ามใจ แต่กลับเพิ่มความทารุณอำมหิต ช่วยกันอุดปาก บีบคอ จนเด็กหญิงถึงแก่ความตาย การกระทำของจำเลยเป็นการกระทำที่โหดร้ายทารุณ ขาดความเมตตาปราณี แม้ว่าจะรับสารภาพก็ไม่มีเหตุบรรเทาโทษให้คำพิพากษาของศาลชั้นต้นตามรูปคดีแล้ว อุทธรณ์ของจำเลยฟังไม่ขึ้น พิพากษายืนให้ประหารชีวิตจำเลยทั้งสอง ตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น
นช.สุรศักดิ์และนช.การุณอยู่ในอาการนิ่งสงบเหมือนกับปลงตกในชีวิตแล้ว ท่ามกลางความพอใจของประชาชนที่ไปฟังคำพิพากษาตามคดีนี้ ส่วนญาติของจำเลยทั้งสอง พากันร้องไห้อย่างผิดหวังที่ศาลไม่ลดโทษให้ เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์นำตัวนช.สุรศักดิ์และนช.การุณกลับไปขังที่เรือนจำกลางบางขวาง ต้องขึ้นตู้เหมือนเดิม ขึ้นตู้ หมายถึงถูกขังในห้องขังนักโทษประหาร ลงตู้ หมายถึงได้รับโทษจากประหารเหลือตลอดชีวิต หรือได้รับการยกฟ้อง พร้อมปล่อยตัวลงจากห้องขังนักโทษประหารไป นักโทษประหารทั้งสอง ได้ยื่นฎีกาต่อศาลเพื่อขอให้ศาลฎีกาพิจารณาลดโทษให้ โดยอ้างเหตุผลว่าได้รับสารภาพตั้งแต่ชั้นสอบสวนทำให้เป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาคดีของศาลมิได้ต่อสู้คดีอย่างใดทั้งสิ้น ให้ศาลควรลดโทษให้ วันศุกร์ที่ 18 มีนาคม พ.ศ.
2526 เวลาประมาณ 9 นาฬิกา เจ้าหน้าที่ของเรือนจำพิเศษกรุงเทพนำรถผู้ต้องขังมารับตัวนช.สุรศักดิ์และนช.การุณ เพื่อไปฟังคำพิพากษาของศาลฎีกาที่ศาลอาญากรุงเทพใกล้สนามหลวง โดยยังคงมีผู้สนใจติดตามคดีนี้มาร่วมรับฟังนับร้อยคน รวมทั้งญาติของนักโทษประหารทั้งสอง ต่างพาการมาร่วมให้กำลังใจญาติของตน หวังให้ทั้งสองพ้นจากโทษประหารไปให้ได้เนื่องจากเป็นศาลสุดท้ายแล้ว หากศาลฎีกาตัดสินยืน โอกาสถูกประหารจริงย่อมมีค่อนข้างมาก เพราะเป็นคดีทางเพศที่กระทำต่อเด็กจนเสียชีวิต เวลา 13 นาฬิกาที่บัลลังก์ 7 ศาลอาญากรุงเทพ ผู้พิพากษาได้อ่านคำตัดสินคดี มีใจความในตอนท้ายดังนี้ศาลฎีกาพิพากษาข้อคดีโดยละเอียดแล้ว วินิจฉัยออกมาว่า ในขณะเกิดเหตุที่ผู้ตายถูกรุมโทรมและฆ่านั้น ฝ่ายโจทก์ไม่มีประจักษ์พยานรู้เห็นยืนยันว่าจำเลยทั้งสองเป็นคนร้าย เมื่อเจ้าพนักงานตำรวจจับกลุ่มจำเลยทั้งสองได้ จำเลยทั้งสองก็ให้การรับสารภาพด้วยความสมัครใจ แล้วนำไปชี้สถานที่เกิดเหตุทำการนำชี้ และให้ถ่ายภาพประกอบไว้เป็นหลักฐาน ข้อเท็จจริงอันเป็นรายละเอียด จึงอาศัยจากคำให้การรับสารภาพของจำเลย ส่วนพยานหลักฐานอื่นเช่นร่องรอยเล็บขีดข่วนตามร่างกายของจำเลยทั้งสอง โจทก์ก็ไม่อาจพิสูจน์ยืนยันได้ว่าเกิดขึ้นเมื่อใด และเกิดจากผู้ตายหรือไม่ คราบโลหิตก็ไม่แน่ชัดว่าเป็นของผู้ตาย และเส้นขนบริเวณอวัยวะเพศ 5 เส้นที่โจทก์อ้างว่าได้จากบริเวณที่เกิดเหตุ ก็ไม่มีปรากฏในรายงานการชันสูตรศพผู้ตาย รายงานการตรวจสอบสถานที่พบศพ สถานที่เกิดเหตุ หรือการตรวจยึดของกลาง หลักฐานบางอย่างแสดงให้เห็นว่า แรกกระทำขึ้นไปหลังจากที่จำเลยทั้งสองถูกจับและให้การรับสารภาพแล้ว จึงยังฟังไม่ได้ว่าจำเลยทั้งสองให้การรับสารภาพเพราะจำนนต่อหลักฐาน หากจะเป็นการลุแก่โทษต่อเจ้าพนักงาน และเป็นการให้ความอำนวยประโยชน์แก่ศาลในชั้นพิจารณา ไม่เป็นเหตุที่บรรเทาโทษตามมาตรา 78 แห่งประมวลกฎหมายอาญา จึงพิพากษาแก้เป็นว่า ให้ลดโทษจำเลยทั้งสอง1 ใน 3 คงเหลือโทษจำคุกตลอดชีวิต ในทันทีที่คำพิพากษาได้อ่านจบลง บรรดาญาติมิตรของนช.สุรศักดิ์และนช.การุณ ซึ่งถูกตัดสินเด็ดขาดแล้ว ต่างโผล่เข้ากอดกันด้วยความดีใจ ส่วนประชาชนผู้เข้าร่วมฟังการพิจารณาคดี ต่างรู้สึกผิดหวังไปตามกัน แต่ทุกคนต่างก็เคารพในการตัดสินคดีของศาล เพราะอย่างน้อย ทั้งสองคนก็ต้องติดคุกอีกหลายปี หรืออาจจะตายในคุกก็ได้ เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์นำตัวนช.สุรศักดิ์และนช.การุณ ส่งกลับเรือนจำกลางบางขวาง เพื่อคุมขังตามคำพิพากษา ซึ่งทั้งสองได้ลงจากตู้ หรือห้องขังนักโทษประหารไปอยู่รวมกับนักโทษคดีต่างๆ ที่โทษไม่ถึงประหารชีวิต มีโอกาสได้รับการพระราชทานอภัยโทษในวาระสำคัญ ได้มาก หรือได้น้อย หรือไม่ได้เลย ตามที่ระบุในอภัยโทษของแต่ละครั้ง ปัจจุบันนี้ หากทั้งสองคนยังมีชีวิตอยู่ ก็คงพ้นโทษออกจากคุกมานานหลายปีแล้วครับ